ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทเอาไหมคะ ปริญญาตรีหนึ่งหมื่นห้าพันบาทดีไหมคะ และการลดหย่อนสำหรับผู้ที่จะมีบ้านหลังแรกและรถยนต์คันแรกถูกใจไหมคะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วยังมีแท็บเล็ต พี ซี สำหรับน้องๆชั้นประถมอีกด้วยค่ะ
หูได้ยินได้เห็นมากะตา หาได้มาเล่าขานหลอกใคร เห็นเขาพูดเขาคุยกันใหญ่โต ความอดโซต้องแก้ไขให้หมดไป
ชอบนโยบายของพรรค ก็เลยเลือก
ในฐานะที่เป็นคนเหนือเต๊อกัน ก็อยากรึรัฐบาลดูแลเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำสามร้อยบาททั่วประเทศนะเจ้า ตามที่ว่าสัญญารึไว้ อยากรึแก้ไขทันที สำหรับผู้ใช้แรงงานขณะนี้ก็ค่าแรงบ่เพียงพอเลยนะเจ้า
ทำให้แรงงานมีงานทำเยอะๆ เศรษฐกิจดีๆ บ้านเมืองดีๆ แล้วก็นโยบายที่พูดไว้ว่าอะไรบ้างก็ให้ทำตามที่เขาพูดไว้อะ
เช่นเรื่องอะไรบ้าง
เรื่อง อ่าอะไรอะเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงใช่ไหมแล้วก็เรื่อง เรื่องการศึกษาเรียนฟรี ค่าครองชีพอะไรอย่างเงี้ย ให้ถูก ไม่ให้แพง
แล้วก็เกษตรพืชผลเกษตรอ่ะ ประกันราคาด้วย แล้วก็พวกปุ๋ย
อะไรที่รัฐบาลชุดเก่าทำ
ปุ๋ยที่ ซื้อมาใช้กับ เกษตรกรอ่ะ ให้มันถูกหน่อย
น้ำไฟฟรีก็ไม่ต่อ
น้ำไฟฟรีก็ต่อเรื่อยไปก่อน แล้วก็คอร์รัปชันอ่ะ บาปมาก ให้น้อยๆหน่อยยาบงยาบ้ามันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว ขโมยขโจรอีกโอ้ยเยอะแยะ
แล้วก็ให้ อะไรอ่ะ บริหารงานดีๆอะไรเงี้ย อะไรอ่ะจำไม่ได้แล้ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดีไหมดีไหมดีไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดีไหมดีไหมดีไหมฮะ